นึกว่ากัดไม่โดนนะครับ นานี้มีตัว ใส่ว่านั่งตีในร่มด้วยนะครับ ตีไปตีไปมันมีตัวเล็กตามกัดอยู่หลายตัวนะครับ ไซส์โอเคเลยครับ ในร่มนะครับ อาจจะมืดนิดนึง เนี่ยครับกัดเป็นกบยาง S2 นะครับ เต็มปากอาญะเลย ไซส์สวยครับอ้วนๆเดี๋ยวลองซ้ำใหม่ครับน้ำน้อยๆเอง แต่ผมใส่ว่านั่งในร่มด้วย S2 นะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับ ให้ได้เลือกใช้ โอเคครับ S2 สื่อโหลด เข้าช่องนะครับ ทางเข้าทางออก คายัง อืม <laughs> โอ้ย เห็นตอนกัดไหมวะ น่าจะเห็นอยู่ ตัวกระป๋อยเดียว น่าจะเห็นตอนกัดอยู่ครับ ดูตัว ดูตัวปลาครับ <laughs> ตัวก็ปล่อยเดียวก็ปล่อยมันเลยแล้วกันครับ โยนตรงนี้แหละ ไป เอาไม่ไปอีก โอเคไปแล้ว นี่ครับ เป็นกบยาง S2 นะครับ ตัวเล็กก็ติดขนาดเมื่อกี้ผม เห็นมันดูดแล้ววิ่งนึกว่ามันจะคายมันก็ไม่คายครับ ก็โอเคครับตัวเล็กก็กัดติดนะครับ กบยาง S ทู ครับจากค่ายโคโรชา ลองตีใหม่ครับมันเป็นร่องสูบน้ำนะครับ ไอ้สูบน้ำเข้านา โอเคครับ S ทู ซื้อรถ